คุณราศีเมษครับมาตรวจสุขภาพการงานสุขภาพธุรกิจกันนะครับประจำเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เนี่ยนะครับดวงชะตาในเดือนนี้นะครับจัดอยู่ประเภทฟ้าสั่งเฮงนะครับดวงชะตาแรงสุดๆเลยนะครับเดือนนี้คุณจะเจอแต่เรื่องสุดๆนะครับดีสุดๆแย่สุดๆขึ้นสุดๆแล้วก็ลงสุดๆเช่นเดียวกันครับ คุณราศีเมษครับมาเริ่มต้นกันที่ไพ่จุดแข็งกันก่อนนะครับไพ่จุดแข็งเป็นไพ่ใบนี้ครับอัศวินถือเหรียญครับไพ่อัศวินถือเหรียญเป็นไพ่ที่ดีแล้วก็ดีมากๆด้วยนะครับหมายความว่ายังไงนะครับหมายความว่าคุณเป็นคนเก่งมีความรู้มีความสามารถแล้วที่สำคัญนะครับอึดถึกมากๆนะครับปัญหาอุปสรรคอะไรที่เข้ามาเนี่ยครับคุณพร้อมจะบวกพร้อมจะต่อสู้ฝ่าฟันและเป็นคนที่เนี่ยขยันหมั่นเพียรมากๆเลยนะครับแล้วต้องบอกนะครับไพ่นี้มันแฝงอะไรที่จะบอกคุณได้บ้างนะครับหนึ่งก็คือนะครับคุณเจอนะครับขุมทรัพย์ก้อนโตแล้วนะครับโอกาสทางธุรกิจดีๆที่จะเข้ามาในชีวิตนะครับสองก็คือนะครับอัตหิอัตโนนาโถนะครับตนแลเป็นที่พึ่งแห่งตนนะครับไม่ว่าจะเจอเรื่องดีเรื่องร้ายนะครับไม่มีใครช่วยคุณนะครับคุณต้องช่วยตัวเองนะครับก็ต้องบอกนะครับไพ่จุดแข็งเนี่ยดีดีมากๆด้วยนะครับครั้นมาดูไพ่จุดอ่อนกันบ้างนะครับเป็นไพ่เก้าไม้เท้าครับเก้าไม้เท้าขึ้นมาหมายความว่ายังไงนะครับเก้าไม้เท้าขึ้นมาเนี่ยนะครับมาย้ำเตือนกับคุณอีกทีนะครับว่าอัตหิอัตโนนาโถนะครับตนแลเป็นที่พึ่งแห่งตนนะครับต้องบอกนะครับชีวิตไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบเลยนะครับมีปัญหาเข้ามาเยอะแยะไปหมดเลยเพียงแต่ว่ามันมีปัญหาเข้ามาเนี่ยคุณหาใครช่วยไม่ได้เลยนะครับต้องบอกนะครับต้องช่วยตัวเองนะครับถึงแม้คุณจะฝ่าฟันปัญหาอุปสรรคไปได้นะครับแต่ก็ต้องบอกนะครับทำด้วยตัวเองทุกอย่างเนี่ยเหนื่อยเหนื่อยสายตัวแทบขาดเลยนะครับแล้วที่จะเรื่องที่จะเหนื่อยและสายตัวแทบขาดเหนื่อยมากๆคืออะไรนะครับอยากจะให้มาดูไพ่ใบนี้ครับเป็นไพ่ Temperance ครับ Temperance ขึ้นมาหมายความว่ายังไงนะครับดูแล้วเนี่ยนะครับผลประโยชน์ที่คุณอุตส่าห์หามาได้เนี่ยนะครับเอ่อกำไรกำไรที่แบบจะเอาเข้ากระเป๋าเนี่ยนะครับ ก็เข้าไม่เต็มไม่เต็มหน่วยนะต้องบอกนะครับมันเกิดจากอะไรนะครับคุณต้องแบ่งบางส่วนไปให้กับใครสักคนหรือใครหลายๆคนนะครับที่แบบดูแล้ว ไม่น่าจะแบ่งให้เลยนะครับอ่ะพอจะสรุปไปอะไรได้บ้างว่าคุณต้องแบ่งกับใครบ้างนะครับก็คือหนึ่งนะครับดูแล้ว คือคุณอาจจะมีจำนวนพนักงานนะครับถ้าคุณเป็นเจ้าของบริษัทนะคุณอาจจะมีจำนวนพนักงานที่มันมากเกินไปนะครับในภาวะปัจจุบันนี้นะครับใน ภาวะเศรษฐกิจแบบนี้ภาวะบริษัทแบบนี้มันอาจจะมีพนักงานส่วนเกินนะครับและพนักงานส่วนเกินเนี่ยแหละครับที่คุณจะต้องแบ่งผลประโยชน์ไปให้เขานะครับต้องบอกนะครับเรียนอย่างนี้นะครับพนักงานดีๆแล้วก็ควรจะเก็บไว้นะครับให้ผลประโยชน์เต็มที่เลยนะครับส่วนพนักงานที่ส่วนเกินวันๆก็ไม่ได้ค่อยได้ทำอะไรนั่งแต่เมานินทาไปเนี่ยครับก็ควรนะครับคุณเชิญก็ออกไปนะครับเชิญก็ออกไปดีกว่านะครับในขณะเขาออกไปเขาไปหาโอกาสใหม่ๆของเขาเราก็จะได้ประหยัดค่าใช้จ่ายของเราไปด้วยนะครับ สองนะครับที่อยากแนะนำก็คือนะครับลองพิจารณาค่าใช้จ่ายต่างๆในบริษัทดูนะครับค่าใช้จ่ายไหนที่ไม่จำเป็นก็ตัดออกนะครับหรือมันจำเป็นอยู่แต่ว่าจ่ายมากเกินไปเราก็ลดทอนให้มันเหลือน้อยลงนะครับสามนะครับลองมูลองมองไปดูรอบๆบริษัทเนี่ยครับมีทรัพย์สินอะไรที่แบบเราซื้อมาตั้งนานแล้วแล้วก็ไม่ได้ใช้และในอนาคตก็ไม่มีแผนที่จะใช้ดูนะครับก็ลองดูนะครับถ้าเจอทรัพย์สินประเภทนี้นะครับผมคิดว่านะครับสถานการณ์นี้ขายออกดีกว่านะครับแล้วก็เอาเงินสดนะครับมาเก็บเอาไว้ดีกว่านะครับเพราะว่าภายภาคหน้าเป็นยังไงก็ไม่รู้นะครับดูนะครับ ดูจากหน้าไพ่เนี่ยนะครับเอ่อเดือนนี้นะครับทำงานคนเดียวดีที่สุดเลยนะครับอย่าไปหวังพึ่งใครนะครับเพราะว่าหวังพึ่งไม่ได้เลยนะครับครั้นมาดูโอกาสทางธุรกิจนะครับเป็นไพ่ The World ครับ โอ้โห The World เป็นไพ่ที่ดีดีโคตรๆเลยหมายความว่ายังไงนะครับโอกาสทางธุรกิจเนี่ยมากมายมหาศาลแล้วก็เปิดกว้างสำหรับคุณมากๆเลยนะครับและดูจากไพ่ใบนี้นะครับคุณก็มีแนวโน้มจะประสบความสำเร็จในการแบบ ทำธุรกิจด้วยนะครับ เพียงแต่ว่าแนะนำนิดนึงนะครับจากหน้าไพ่เนี่ยนะครับมันเป็นคนคู่เนี่ยนะครับยืนอยู่ตรงนี้นะครับเป็นคนคู่หมายความว่ายังไงนะครับหมายความว่าถึงแม้นะครับผมจะแนะนำในเดือนในเดือนนี้นะครับว่าคุณควรจะทำงานคนเดียวนะครับอย่าไปข้องเกี่ยวกับใครนะครับเพียงแต่ว่าคุณก็ควรจะต้องหาที่ปรึกษาสักคนนะครับที่ปรึกษาดีๆคอยมาแนะนำนะครับให้คุณดำเนินธุรกิจไปแบบไหนแบบไหนนะครับหรือนะครับคุณอาจจะเข้าอบรมนะครับในคอร์สต่างๆที่เขาเปิดเนี่ยนะครับหาความรู้ใหม่ๆนะครับโดยเฉพาะความรู้ประเภท เอ ไอ นะครับตอนนี้วิทยาการในเรื่อง เอ ไอ ล้ำหน้ามากๆเลยนะครับคุณอาจจะใช้เทคโนโลยี เอ ไอ เนี่ยนะครับมาทำงานแทนพนักงานหลายๆคนนะครับก็ปวดหัวกับพนักงานน้อยลงนะครับครั้นมาดูทางโอกาสเอ่อไม่ใช่ครับครั้นมาดูไอ้เรื่องปัญหาและอุปสรรคนะครับทางธุรกิจกันบ้างนะครับเป็นไพ่สิบดาบครับ โอ้โหดูจากไพ่สิบดาบคุณดูดีๆนะครับไพ่สิบดาบเนี่ยน่ากลัวมากๆเลยนะครับหมายความว่าไงนี่คือตัวคุณนะครับเดินเดินอยู่เนี่ยนะครับเจอโจรสองคนเนี่ยเข้ามานะครับแล้วก็แทงคุณข้างหลังเลยนะครับก็หมายความว่ายังไงนะครับอุปมาอุปไมยนะครับในเดือนนี้นะครับไว้ใจใครไม่ได้เลยนะครับไว้ใจได้คนเดียวก็คือตัวคุณนะครับแล้วถามว่าใครที่มันแบบจะเข้ามาล่อทำร้ายคุณจะมาแทงคุณข้างหลังนะครับดูจากหน้าตาแล้วเนี่ยครับก็คนกันเองทั้งนั้นนะครับคนใกล้ตัวนะครับถ้าคุณทำงานประเภทมี business partner ก็ business partner นั่นแหละนะครับถ้าคุณทำงานกับลูกค้ารายใหญ่ก็อาจจะเป็นลูกค้ารายใหญ่ก็เป็นไปได้เลยนะครับแล้วที่สำคัญนะครับทำงานกับพนักงานนะครับก็ระวังนะครับพนักงานให้ร้ายหักหลังขโมยข้อมูลของคุณนะครับไปให้บริษัทอื่นนะครับก็ให้ระวังให้ดีนะครับอย่างที่บอกนะครับเดือนนี้นะครับทำงานคนเดียวดีที่สุดเลยนะครับเพียงแต่ว่าแนะนำเพิ่มเติมก็คือไปหาที่ปรึกษาเข้ามาดีกว่านะครับไม่อย่างนั้นนะครับโอกาสทางธุรกิจเปิดกว้างนะครับแต่ว่าคุณยังมีความคิดอะไรเดิมๆซ้ำๆซากๆแบบเดิมเนี่ยนะครับแทนที่มันจะตักตวงโอกาสทางธุรกิจให้ได้เต็มที่เนี่ยนะครับมันก็ไม่ได้เต็มที่นะครับ อ่ะโอเคนะครับผมเปิดไพ่ใบสุดท้ายนะครับเพื่อจะมาแนะนำคุณนะครับเป็นไพ่ใบนี้ครับเป็นไพ่ The Sun ครับ The Sun หมายความว่ายังไงนะครับคุณไม่ต้องกลัวปัญหาอุปสรรคนะครับเพราะยังไงคุณฝ่าฟันไปได้อยู่แล้วนะครับถึงจะเจอปัญหาอุปสรรคถึงจะเหนื่อยแสนเหนื่อยนะครับก็ต้องทำงานคนเดียวแต่สุดท้ายนะครับคุณจะประสบความสำเร็จ มากๆเพราะไพ่ The Sun เป็นไพ่ที่ดีนะครับแล้วต้องบอกนะครับดวงชะตาคุณในเดือนนี้สุดๆจริงๆเลยนะครับผมเปิดไพ่หกใบเนี่ยนะครับเป็นไพ่ major สักสามใบแล้วนะครับ major อะไรบ้างนะครับเป็นไพ่ The World ใบนึงแล้วนะครับเป็นไพ่ Temperance ใบหนึ่งแล้วนะครับแล้วเป็นไพ่ The Sun แล้วนะครับไพ่ต่างๆพวกนี้นะครับปกติความหมายดีมากๆเลยนะครับแล้วคุณได้ไพ่ใบนี้สามใบนะครับจากหกใบเนี่ยนะครับก็ต้องบอกนะครับดวงชะตาในเดือนนี้นะครับขึ้นสุดลงสุดดีจริงๆเลยครับ สนใจนะครับอยากมาตรวจสุขภาพงานหรือธุรกิจของท่านนะครับก็สามารถติดต่อผมได้ตาม ไอ ดี ไลน์ที่ขึ้นหน้าจอเลยครับ